ไปที่การตั้งค่า คลิป ข้อความ มันก็บ่มีนี่หว่า ผู้ ผู้ชมสามารถตัดคลิปและแชร์วิดีโอของฉัน บ่ได้ หรือว่าได้อยู่บ่ ยูทูบ เชิงรุกคำสั่งลัด ไหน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 ลองสิ ความช่วยเหลือเกี่ยวกับ หมวดที่จะช่วยซ่อนวิดีโอ อาจเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ แอปเริ่มต้น ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย แอปเชื่อมต่อแอปส่วนตัวจัดการประวัติการซื้อ การแจ้งเตือน ไหนดูสิ การแจ้งเตือน ทดสอบ ทดสอบค่ะ ทดสอบ เออ โอ๊ย มันปุ่มใดเหมือนกันนะ เดี๋ยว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 ดูสิ มันก็บ่มีปุ่มเดะล่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีปุ่มนะ ไลฟ์สดเวลาคน ยกมือ รายได้ มันไม่มีสาม มันไม่มีสามปุ่มนะเนี่ย ไอ้เรานึกว่ามันจะมีรูปบัง มัน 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 มันบ่บังหรอกบอกกันนะ บ่ค่ะ บ่มี อันนี้เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้กล้องหลัง กล้องหลัง แล้วก็จั่งใดอีกบัดนี้